อย่าให้คนที่ไม่รู้จักเราจริงมาตัดสินเรามาบอกเราว่าอันนี้ไม่ควรทำอันนี้ควรทำสิ่งที่อาจารย์เล็กบอกไป อาจารย์เล็กก็ไม่ได้รู้จัก หรือเข้าไปนั่งในใจเรา24ชั่วโมงเป็นเวลา5ปี10ปี อาจารย์เล็กให้เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ จากประสบการณ์จาก การรู้ล่วงหน้านิดหน่อย <laughs> นิดหน่อย เอาไปประกอบการตัดสินใจประกอบกับ พลังชีวิตของแต่ละคนด้วยว่ามันใช่ไหมมันใช่ไหมมันรู้สึกดีไหมมันรู้สึกสบายใจมันรู้สึกเบาไหมกับ แนวปฏิบัติแนวคิดที่อาจารย์เล็กให้ไป นะแต่ถ้ามันขัดแย้งหรือว่ามันไม่ใช่มันอึดอัดมันไม่ได้หยุดเลยนะคะแนวคิดของอาจารย์เล็กไม่ใช่ถูกต้องเสมอไปนะคะเพราะอาจารย์เล็กไม่ได้รู้ทั้งหมดในชีวิตของแต่ละคน ดังนั้น ก็บอกตกลงกันไว้ก่อนว่าคำพูด หรือว่าคำแนะนำการให้คำปรึกษาเป็นเพียง หาทางออกชั่วคราวหรือให้คำตอบชั่วคราวนะคะ พอมันได้คำตอบอย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอีกระยะหนึ่งเหตุการณ์เปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนผู้คนเปลี่ยน เนาะมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในคำพูดคำตอบของอาจารย์เล็กเป๊ะหรือ ความทุกข์ หรืออะไรความเชื่ออะไรบางอย่างของเราที่มันยึดมานานเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำร้ายเราก็ได้ถ้าเรายึดมันหรือเชื่อมั่นมันเกินไป นะคะบางครั้งการปล่อย ไม่ต้องคิดเยอะมันก็ไม่มีอะไร <laughs> ตกผลึกได้ ในช่วงที่เราเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ย บางทีเนาะสภาพอารมณ์อนนู้นนี้นั้นเนาะ มันจะมากันเยอะแยะเลยเนาะ แล้วถ้าเราหลงไปกับอารมณ์นี้เนี่ยบางทีมันก็จะพาให้รวนไปได้จากป่วยน้อยๆมันก็จะป่วยหนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องรีบนะคะปล่อยวางให้เร็วทุกๆคำพูดทุกๆคำแนะนำอะไรของใครบางคนเนี่ยอย่ายึดมากเกินไปนะคะ